กระทรวงมหาดไทยรายงานคณะรัฐมนตรี กรณีการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ขอให้ยกเลิกการส่งกระแสไฟฟ้าไปยังพื้นที่การลงทุนในฝั่งประเทศเมียนมา เนื่องจากไม่มีการต่อสัมปทานพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ยืนยันว่าการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ได้ดำเนินการตามคู่สัญญาที่ทำกับรัฐบาลเมียนมา กรณีที่รัฐบาลเมียนมาต้องการให้ตัดกระแสไฟฟ้า ที่ส่งข้ามแม่น้ำเมย ไปยังพื้นที่การลงทุน ในเขตอิทธิพลทหารกะเหรี่ยงพิทักษ์ชายแดน เนื่องจากหมดสัมปทานไปแล้ว ทั้งนี้จนกว่ารัฐบาลเมียนมาจะต่อสัมปทานใหม่ และแจ้งกลับมาอีกครั้ง
ทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคก็ดำเนินการตามคู่สัญญาที่ทำกับรัฐบาลพม่า รัฐบาลพม่านี่มีความต้องการที่จะให้ตัดไฟเพราะหมดสัมปทานแล้วนะ ก็ต้องดำเนินงานตามกฎหมายไป ขณะนี้ก็เมื่อคืนนี้หลังจากที่ได้ แจ้งเตือนทุกหน่วยที่เกี่ยวข้องหมดแล้ว ก็จึงมาตัด ไม่ส่งกระแสไฟไป จนกว่าทางโน้นจะมีการต่อสัมปทานหรือมีแจ้งกลับมา เพราะรัฐบาลทำเรื่องมาทางกระทรวงการต่างประเทศเรา